สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรฟันธงหลักหน่วยบนนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ หลักหน่วยบนงวดนี้นะครับจะมาตัวไหนนะครับ สูตรที่ลงให้จะเข้าหรือเปล่านะครับต้องไปรอดูในวันที่1ถึงจะรู้คำตอบนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง2สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักแสน บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับบวกหลักพันบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2มีตัวเลข2ตัวนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับบวก10บนบวก10ล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3สูตรนี้ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก411นะครับ งวดแรกนะครับงวดแรก สูตรที่1ได้91สูตรที่2ได้14ตัวเลข ชนกันที่เลข1นะครับชนกันที่เลข1ได้เลข1ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก411 1นะครับก็มาที่ตำแหน่ง หน่วยบนก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับ79กับ47นะครับ ชนกันที่เลข7ได้ตัวเดียวเลข7ผลรางวัลที่ออกก็คือ417นะครับ7ก็มาหน่วยบน ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ02กับ92ชนที่เลข2นะครับได้เลข2ตัวเดียว ผลรางวัลออก652นะครับ เลข2ก็เข้าที่ หน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ35กับ03ชนที่เลข3ได้เลข3ตัวเดียว ผลรางวัลออก873นะครับเลข3ก็มาที่หน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ57กับ47ชนที่เลข7ได้ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก907นะครับเลข7ก็เข้าที่หน่วยบน ถูกต้องนะครับ งวดถัดมา46กับ69นะครับ ชนที่เลข6 ได้ตัวเดียวนะครับเลข6ผลรางวัลออก906นะครับเลข6ก็มาที่หน่วยบนถูกต้อง งวดถัดมานะครับ79กับ69ชนที่เลข9ได้เลข9ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก019เลข9ก็เข้าที่หน่วยบนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ13กับ03ชนที่เลข3นะครับ ได้เลข3ตัวเดียว ผลรางวัลออก903เลข3ก็มาที่หน่วยบนก็ถูกต้อง งวดถัดมานะครับ02กับ25ชนที่เลข2ได้ตัวเดียวเลข2นะครับ ผลรางวัลออก272 2ก็มาที่หน่วยบน ถูกต้อง แล้วมาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่1 02สูตรที่2 25ชนที่เลข2ชนที่เลข2แล้วก็ออก872นะครับ2มาที่หน่วยบน ถูกต้อง สถิติย้อนหลังนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวดรวดยังไม่หลุดนะครับย้อนหลังไปก็เข้าดีหมดทุกงวดเลยนะครับแต่ในงวดที่จะถึงนะไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่าสูตรที่1และสูตรที่2จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับแล้วจะชนตัวไหนนะครับมาดูสูตรที่1ก่อนนะครับ สูตรที่1หลักแสนนะครับเลข2หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง6 6 12หลักพันเลข4ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง5บวก5ได้10บวก10หน้าครั้งที่1เลข1บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข2บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข2บวกร้อยบวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4แล้วบวกเลข4คงที่นะครับ2บวก12เป็น14 14บวก4เป็น18 18บวก10เป็น28 28บวก1 29 29 30 31 31 32 33 33บวก4 37 37บวก4เป็น41ได้เลข1ตัวแรก สูตรบวก2นะครับ1บวก2ได้3ได้1กับ3ในสูตรที่1นะครับ มาดูสูตรที่2ว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนนะครับ เลข2บวกหลักหมื่น2ครั้งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็บวก2ครั้งเหมือนกัน6 6 12นะครับบวก10บนเลข7บวก10ล่างเลข3บวกร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง3 5 15บวกร้อยหน้าครั้งที่2เลข6บวก10บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข2แล้วบวก3คงที่นะครับ2บวก12เป็น14 14บวกอีก10ก็เป็น24นะครับ 24 บวก 15 นะครับ เป็น 39 39 บวกอีก 6 45 นะครับ 45 46 47 47 บวกอีก 3 50 ได้เลข 0 ตัวแรก สูตรบวก 3 นะครับ 0 บวก 3 ได้ 3 นะครับ ได้ 0 กับ 3 ดังนั้นตัวเลขที่ชนกันนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่ามันชนที่เลข 3 มันชนที่เลข 3 แต่จะมาหรือไม่ก็ต้องไปรอดูในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เราถึงจะรู้ว่าสูตรมันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุด ถ้าใครชอบแนวทางสูตรนี้จะลองนำไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลข 3 ก็รอดูสูตรอื่นก็ได้นะ เพราะว่าสูตรหน่วยบนมีหลายสูตรนะ ไม่ได้มีแค่ 2 สูตรนี้ หรือใครจะเลือกเลข 1 เลข 0 ไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบตัวชน ทุกแนวทางก็ลงให้ดูหมดแล้วนะครับสำหรับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ที่เหลือก็ยังมีสูตรอื่นนะครับ อาจจะยังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวหลายสูตรบางครั้งก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่าต้องลงแนวทางในกลุ่มด้วย ดังนั้นก็จะค่อยๆทยอยลงให้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ชอบแนวทางสูตรคำนวณ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ สูตรใหม่ๆลงให้ทุกวันนะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอาเลยนะครับ เลือกเอาเลย ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ รอดูสูตรที่ตัวเองชอบนะครับ 10 บนร้อยบนหน่วยบนระยะยาวก็มีนะครับนี่ผมก็จะขนทยอยลงมาให้ดูหมดเนาะแนวทางทุกอย่างก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางสูตรคำนวณนะครับ ก็เก็บเอาไว้นะครับ สูตรไหนที่เข้า สูตรไหนหลุดก็ปล่อยผ่านไปก่อนครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ